ห้าวันใช้แล้วผิวแข็งแรงขึ้นเยอะมากๆ ใครที่ผิวอ่อนแอนะคะ ต้องดูคลิปนี้เลย แพรจะมาแนะนำเซรั่มที่ช่วยชีวิตผิวแพรมากๆ ในช่วงที่ผิวแพรอ่อนแอแล้วก็พังจริงๆ ให้กลับมาผิวสุขภาพดีแข็งแรงแล้วก็ไม่กลับมาแพ้อีกค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ เซรั่ม เอ็ม แปดสิบเก้า เซรั่ม step แรกเลยที่สาวผิวแพ้ง่ายผิวอ่อนแอต้องมีเลยนะ เขาเป็นเหมือนตัวเสริมภูมิคุ้มกันผิวให้เรา ผิวเราเนี่ยก็จะ strong ขึ้น แพรเทียบให้เห็นภาพง่ายๆเลยคือเหมือนเป็นการฉีดวัคซีนให้ผิวอะพอแบบผิวเรามีวัคซีนอะไปเจอสิ่งที่จะมาทำร้ายผิวภายนอกอย่างพวกฝุ่นควันมลภาวะแสงแดด สิ่งสกปรกต่างๆเนี่ยก็จะทำร้ายผิวเราไม่ได้ เพราะว่าเขาเนี่ยช่วยเสริมปราการปกป้องผิวเรานะคะจนเรารู้สึกเลยว่าเฮ้ยทำไมช่วงนี้ผิวดีขึ้นมากๆเลยแบบไม่ค่อยแพ้ไม่ค่อยอ่อนแอ ไม่ค่อยเป็นผดผิวไม่ค่อยระคายเคืองแบบเดิม อย่างช่วงนี้อากาศร้อนมากๆเลยแล้วแพรเนี่ยสิวผดขึ้นเยอะมากๆเลยพอไปเจอแดดมีเหงื่อออกนิดหน่อยนะคะ กลับมานี่คือสิวเห่อสิวบุบแล้วนะ ซึ่งถ้าเกิดว่าผิวเราเนี่ยมันแข็งแรงเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเนี่ยพวกนี้มันจะไม่ขึ้นเลย คือมันจะมาทำร้ายผิวเราไม่ได้เลยนะคะ คือผิวเราเนี่ยมันสมดุลขึ้นด้วย ให้ทนกับปัจจัยที่จะมาทำร้ายผิวเราเนี่ยได้ดีขึ้น เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าเซรั่มตัวนี้เขาดียังไง แล้วก็จะเหมาะกับผิวของทุกคนหรือเปล่า ข้อแรกเลยเนี่ยผิวเราเนี่ยจะแข็งแรงขึ้นด้วยพลังจากธรรมชาติล้วนๆเลย แล้วมันเนี่ยอ่อนโยนมากๆ เพราะว่าสารสกัดเนี่ยเขามีแค่สองตัวเท่านั้น จะมีแค่น้ำแร่ภูเขาไฟเข้มข้นจากฝรั่งเศสนะคะ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ อุดมไปด้วยแร่ธาตุที่จำเป็นกับผิวเนี่ยถึง สิบห้า ชนิดนะคะ เยอะมากจริงๆ อีกตัวเนี่ยก็เป็นสารสกัดไฮยาลูรอนที่เข้มข้นมากเลยนะ สกัดมาจากธรรมชาตินะคะ สี่เท่าเลยก็จะทำให้ผิวนุ่ม อิ่มฟูเนียนเด้ง ก็เหมาะกับคนผิวแห้งนะ เพราะว่ามันจะช่วยเติมความชุ่มชื้นให้ผิวด้วย คือมีสารสกัดสองตัวก็จริงแต่เป็นสองตัวที่มันทรงพลังเรื่องเสริมความแข็งแรงให้ผิวมากๆ ข้อสองนะคะ เขาปกป้องผิวจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ด้วยนะ โดยมีการวิจัยว่าถ้าทาเซรั่ม เอ็ม แปดสิบเก้า เนี่ยก่อนออกจากบ้าน จะช่วยลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยไม่ให้เกาะติดผิวเราเนี่ยได้ถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วถ้าเราล้างหน้าออกนะคะ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมันก็จะหลุดออกไปพร้อมกับเซรั่มตัวนี้ทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยสะอาดจริงๆ อย่างแพรเนี่ยออกไปนอกบ้านใช่ไหมเจอฝุ่นเจอ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยใส่แมสอบไว้อีก แต่งหน้าอีก คือถ้าทาตัวเนี้ยก็จะรู้สึกเลยว่ามัน save ผิวได้ในระดับหนึ่งมากๆ พอล้างหน้าออกเนี่ยสิวผดมันจะไม่ค่อยขึ้นแล้วมันจะไม่ค่อยระคายเคือง ใครเคยเป็นไหมแบบออกไปข้างนอกนานๆแต่งหน้านานๆมันจะรู้สึกว่าผิวมันกร้านๆแห้งๆแบบดูโทรมๆดูไม่ดีอะแต่ถ้าทาตัวเนี้ยมันก็จะช่วยปกป้องผิวเราผิวเราก็จะดูแบบปกติอะคือมันซึมไวแล้วมันก็ไม่ได้ทำให้ผิวเราแบบอุดตันด้วย ข้อสามนะคะเป็นเซรั่มที่ไม่มีสารระคายเคืองใดๆเลยถึงบอกว่าเหมาะกับผิวแพ้ง่ายแล้วก็ผิวอ่อนแอนะ ไม่มีพาราเบนซิลิโคนน้ำหอมแอลกอฮอล์สารให้สี คือมันปลอดภัยกับผิวอะใช้แล้วแบบอุ่นใจ ข้อสี่ก็คือมันปลอบประโลมผิวเราเนี่ยได้ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ คือทาทีหนึ่งเนี่ยก็อยู่นานๆเลยนะ ยิ่งทาออกไปจากบ้านเนี่ยออกไปข้างนอกเนี่ยมันไม่ใช่ว่าทาไป สองถึงสาม ชั่วโมงแล้วมันจะไม่ช่วยผิวเราแล้วนะ คือเขาเคลมเลยว่ามันจะอยู่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง บางวันเนี่ยออกไปนานๆแต่งหน้านานๆเนี่ยมันก็จะรู้สึกเออ safe กับผิวดี ผิวมันก็จะปกติอะไม่มีผดขึ้น ไม่ค่อยระคายเคืองแบบเนี้ย ทากันไว้เลย ผิวมันก็จะไม่แพ้ไม่อ่อนแอ แล้วก็สิวเนี่ยบุกน้อยลงมากๆ เป็นเซรั่มที่ช่วยเรื่องผิวแข็งแรงได้เยอะจริงๆนะคะ แล้วก็ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระได้จริงๆด้วย คือพูดอย่างเดียวเนี่ยมันก็ดูไม่น่าเชื่อเนาะ เดี๋ยววันนี้จะมาทำการทดสอบให้ดูว่าเขาอะต้านอนุมูลอิสระได้จริงๆ อันนี้คืออุปกรณ์ทั้งหมดที่เราจะใช้ test วันนี้นะคะ อันนี้เป็นบีกเกอร์น้ำเปล่า แล้วก็นี่คือบีกเกอร์ที่ใส่เซรั่ม Vichy M แปดสิบเก้า ไว้ เราจะใช้สารไอโอดีนเนี่ยคือเทียบเท่ากับว่าเป็นอนุมูลอิสระนะ หยดลงไปบีกเกอร์ละหนึ่งหยด เราก็คนคนคนทำแบบนี้นะคะ วนไปทั้งหมด ห้า ครั้ง เสร็จแล้วนะ เราตั้งทิ้งไว้เฉยๆเลย ยี่สิบ นาทีนะคะ ครบ ยี่สิบ นาทีแล้วมาดูเลยเห็นไหมว่าบีกเกอร์ของ Vichy เนี่ยเป็นสีใสๆเลยนะ จากตอนแรกที่มันเป็นสีขุ่นๆของไอโอดีนใช่ไหมคะ แสดงว่ามันอะต้านอนุมูลอิสระได้จริงๆนะ พอพวกสารต่างๆที่มันจะมาทำร้ายผิวมาโดนผิวเราอะพอมาเจอกับเซรั่ม เอ็ม แปดสิบเก้า เนี่ยมันก็หายไปเลยดูทุกคนมันใสกิ๊กเลย ส่วนบีกเกอร์ของน้ำเปล่าเนี่ยยังเป็นสีขุ่นๆอยู่เลย เทียบง่ายๆนะคะ ถ้าเราล้างหน้าด้วยน้ำเปล่าเนี่ยพวกสารอนุมูลอิสระที่จะมาทำร้ายผิวเนี่ยมันก็ยังอยู่เหมือนเดิมเห็นไหมมันไม่ได้หายไปไหนเลย ก็แสดงว่ามันก็จะเกาะอยู่ที่ผิวเรานะคะ ก็เป็นอันตรายกับผิวเนาะทำให้ผิวเราอ่อนแอ แล้วเนื้อมันเบามันทาง่ายมาก คือทาออกจากบ้านเนี่ยมันไม่มีปัญหาเลยถึงจะใส่แมสทิ้งไว้นะคะ ก็แนะนำเลยนะคะสำหรับเซรั่ม เอ็ม แปดสิบเก้า ตัวนี้ก็ทำให้ผิวแข็งแรงจริงๆเนี่ยมันเป็นตัวที่ขายดีของเขามากอยู่แล้วแพรไม่ได้ใช้เป็นขวดแรกนะคะ คือแพรรู้จักเขามานานแล้วแหละตัวเนี้ยแล้วช่วงเนี้ยก็เพิ่งกลับมาลองใช้เพราะว่าหน้าเนี่ยค่อนข้างแพ้หนักมากเลย แล้วก็สิวผดขึ้นเยอะ พอใช้แล้วสิวอ่ะก็คือดีขึ้นเห็นไหมมันจะไม่ค่อยมีผดถึงเราจะแต่งหน้านะคะ ใช้เป็นตัวแรกเลยก่อนที่จะลงสกินแคร์ตัวอื่นๆ ก็จะรู้สึกเลยว่าภูมิคุ้มกันผิวเนี่ยเราดีขึ้นจริงๆ ผิวมันจะอดทนมากขึ้นเจออะไรก็ไม่ค่อยแพ้ แล้วก็เป็นตัวที่เสริมเข้าไปแบบง่ายมากๆ พอเนื้อคือแบบซึมไวแล้วก็ไม่มีน้ำหอมไม่มีแบบ texture อะไรที่ทำให้เรารำคาญใจเลย ใช้แล้วจะรู้สึกดีกับผิวมากๆเลยนะคะ ราคาของขวดนี้คือ หนึ่งพันสามร้อย บาท ไซส์ ห้าสิบมิลลิลิตร นะ มีขายที่วสันต์ บูธร้านค้าทั่วไปตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปเลยค่ะ หรือว่าจะซื้อที่ Lazada Shopee ก็ได้ ใครอยากช็อปออนไลน์นะ แพรแปะลิงก์ซื้อไว้ให้ด้านล่างด้วยนะคะ อยู่ตรง description นะ ก็ไปกดซื้อได้เลย มันก็เข้าไปหน้าสั่งซื้อเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แพรก็ขอลาไปก่อนค่ะ